คลิปนี้ขอตอบเคลียร์ๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เคยได้รับเงินเยียวยามาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด จะมีการได้รับเงินอีกรอบไหมในปี หกห้า สตางค์ขอตอบเคลียร์ๆกับคำถามที่คุณถามมานะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจข่าวประกันสังคมนะครับ จะบอกว่าคุณผู้ชมครับ ในปีหน้านี้พี่น้องที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดจะยังไม่มีการเยียวยานะครับ ขอบอกว่าเงื่อนไขที่ได้รับเยียวยาในครั้งก่อนเนี่ยเนื่องจากว่ามีการประกาศล็อกดาวน์ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนั่นหมายความว่าต่อไปในอนาคตถ้าหากยังไม่มีการล็อกดาวน์โอกาสในการเยียวยาด้วยเงื่อนไขนี้ก็จะยังไม่มีครับ และสำหรับการโอนเงินเยียวยาสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้จะเหลือ สอง วันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ถ้าเลยจากนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้เงินแล้ว วันพฤหัสที่ สามสิบ ธันวาคมนี้จะเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกให้กับพี่น้องมสามสิบเก้า และ สี่สิบ คุณผู้ชมอย่าลืมไปเช็คบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์นะครับและในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของโครงการโอนเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับ จะโอนให้กับพี่น้องมสามสิบสาม ดังนั้นพี่น้องมสามสิบสาม ใครที่ยังไม่ได้ลองไปเช็คเงินรอบเก็บตกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่ได้รับเงินตรงนี้ในส่วนของโครงการที่ล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วนะครับ สำหรับโครงการที่กำลังจะแจกใหม่ในรอบนี้นะครับ จะเป็นการเยียวยาในส่วนของคนที่ทำงานอาชีพกลางคืนเท่านั้น หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจะให้สตางค์เนี่ยหาข่าวอะไรก็แนะนำมาได้ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ สตางค์จะรวบรวมคำถามและสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากทางรัฐบาล หากสตางค์ได้รับข่าวที่น่าเชื่อถือจะรีบส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอทันที อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลก่อนจากช่อง SATANG MEDIA ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ